สบายดีทุกคนตอนนี้ปาร์ดัดินกลับออกมาจากบ้านจานเหนือหนอไปเบิงข้าเจ้าปั้นดินเผาฮะนะเครือปั้นดินเผาฮะนะนี้ออกมาว่าจะขี่รถไปทางเซนนี้เนะไปทางนี้จะไปบ้านนาคำาะท่านมื่อกวาดท่านข้าเจ้าจะมีกันอ,อีดอ้อยเพ็ดน้ำอ้อยอย่างต่างจานแต่ว่าตอนนี้เห็นบอกว่าบ่ามีแล้วเนะปาร์ดัดินก็เลยว่าบ่าได้ไปยุกบนชื่นชมปาร์ดัดินยืนอยู่ตอนนี้ก็คือ,อเป็นตลาดซุ้มโซนบ้านเซียงแมน,นทุกคนเมืองจอมเพชรแขงหลวงพระบาง ก็ว่ได้ขี่รถไปทางนี้เราปราดินไปเลยว่าบางม่อจะไปใส่อาจจะขี่รถเลาะไปแถวบ้านเซียงแมนนี่เนาะพาทุกคนขี่รถเลาะไปเบิ่งอาจจะมีวัดมีอย่างขึ้นไปทางนี้ทั้งที่แล้วที่ปราดินมาก็ได้พาทุกคนเลาะขึ้นไปแถวนี้แล้วเนาะตะวันนั้นปาราดินจะพาทุกคนขี่รถเลาะไปอีกเนาะเดี๋ยวจะค่อยๆขี่รถเบิ่งแถวบ้านเสียงแมนเบิ่งบรรยากาศแถวๆนี้ไปน้วกันนะแถวนี้ก็บรรยากาศคักๆแบบนี้เลย จะมีตลาดนี่อย่างยู่บนี้แต่ว่าตอนนี้ทันเป็นตอนสวยๆนะตลาดก็เงียบแล้วตอนเศร้าตอนแรงแล้วตลาดจะคึกๆน,นี่นะตลาดวันนี้ตลาดบ้านเซียงแมนนี่ตอนนี้เทศบาลเมืองจอมเพรแทเพิ่นได้ง่ายออกจากบอนี้ไปห่างจากบอนี้ไปประมาณห้าหกลักนี่บ่นนะ์นาะสามสี่ลักที่จังใดนี่แหลนะเนาะทางไปทางที่จะไปทางหงสาวนั่นนะนะเทศบาลเมืองจะง่ายไปทางคุณแถวนี้ก็จะเป็นบ้านเซียงแมนซี่ๆเนาะก็ได้เป็นเทศบาล ก่อนาจะเป็นที่จบัารเมืองอยู่แถวแถวนี้ตอนเวยๆก็บกมีอย่างแล้วเนาะที่ตลาดก็จะเงียบแบบนี้ถ้าเป็นตอนเช้าตอนแรงก็จะมีเครื่องขายมีอย่างเยอะเป็นแจว กล้วยคืองามแท้ผู้ใดาขายกล้วยขายดีเท่าไหรเนี่ยกล้วยกางางงามนะเอาให้วีเอาไปกินตามทางเอาวีหนึ่งเอาซื้อกล้วยไปกินตามทางแล้วนะเดี๋ยวจะค่อยๆขี่รถไป แถวบ้านเชียงแมนนี่ก็บรรยากาศจะทักทีได้บ้านเชียงแมนนี่เดี๋ยวไปเบิ้งน้องกัดนะครับจะเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นบ้านเชียงแนนที่อยู่กงกันข้ามกับตัวเมืองนครลหลวงขาบางเลยทุกคนเนาะลงไปนี้ก็จะเป็นน้ําของลงไปทางขวามือนี่จะเป็นน้ําของข้ามไปทางบนก็จะเป็นตัวเมือง,ลงหลวงขาบางนักท่องเที่ยวก็มาข้ามมาเนาะขี่เหือข้ามมาแล้วก็มายางเลาะดิ้นแถวนี้เนาะยางขึ้นไปตามเส้นทางเส้นนี้เรื่อยๆก็จะมีถ้ำ ก็จะมีอวัดนะมีวัดหลายหลายวัดติดติติดกันขึ้นไปเลยนะวัดติดวัดตัดติดวัดขึ้นไปแล้วมีเจ้วัดเก่าวัดเจ้ทังนั้นเลยที่ติดอยู่สามนี้นะเป็นบ้านแบบนี้นะเป็นบ้านที่ เหมาะแก่การมายางเพลินลิ่นนะ่ะตอนเศ้าตอนแรงชี่บรรยากาศจะดีดีตอนนี้ฮ่านตอนสวยนะเนาะตอนเทียนกําลังอ่าเลิกโองเฮียนตอนนี้นี่ก็เป็นวัดวัดบ้านเซงแมนมันก็จะเป็นวัดเก่าวัดเแกแล้ว้าไปเบอ่ววัด ล้วก็เข้ามาอยู่ที่วัดเสียงแนนอันนี้จะเป็นเหือดวงเหือกจเจ้าไว้ชวงชวงเดือนเก้านะรวมนี้ยายาวยาววัดเก่าวัดแก่กทั้งนั้นเลยลอยู่ที่หลวงข้าบางนะทั้งที่หลายคนหู้น่ะหลวงข้าบางจะเป็นเมืองเก่าเมืองแก ถึงอันนี้จะบ่ได้เป็นเมือง,ลงหลวงข่าบางก็ตามนะแต่ว่าก็จะยึดติดกับเมือง,ลงหลวงข่าบางก็จะเกี่ยวพันกันหมดกุฏิอันนี้ทันจะเป็นซิมเป็นอาราม วัดอยู่ทางหลวงพระบางี่ส่วนใหญ่ถ้าโบมินวัดที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเที่ยวเข้าไปชมไปกาดในส่วนใหญ่ก็จะปิดไว้นะเนื่องจากว่าอาจจะมีพระพุทธรูปเก่าแก่อย่างนั้ซีนะมันก็จะระวังเมื่อกอนน้ำมักมีการลักพากันหลายแต่นี้ก็ยังมีอยู่แหละนะันก็เลยต้องได้ระมัดระวังปิดไว้นี่ก็เป็นสิมนี่ก็เป็นบริเวณในวัด เดี๋ยวปารดินจะขี่รถต่อนะขี่รถต่อขึ้นไปอีกค่อยๆขี่ชมบรรยากาศบ้านเซียงแมนแล้วก็ไปเบิ่งวัดเบิ่งธรรมศาสติอยูอ่หัวบ้านอยู่เหนือบ้านนี้ ก็ขายข้าวเปียกหรออ๋อข้าวปุ้นเด้อข้าวปุ้นไงข้าวปุ้นเปล่าละข้าวปุ้นน้าพริกข้าวปุ้นน้ำพริกอ๋อแบบนี้นี่ว่าบออันนี้นะนี่บื้งบึ้งแม่อ๋ออ๋อเคเอาให้เอาเครื่องหนึ่งนางกินอยู่นี่ได้เนาะเดี๋ยวนางกินข้าวปุ้นแต่นี่เป็นเวลาสวยๆแล้วทุกคนกินข้าวสวย นางกินข้าอยู่นี่นั่นเองแล้วเดี๋ยวะจะขี่รถต่อไปนะขอบคุณนน้ำกะทิอัน,นอันนี้ขายหน้าใดนอันนี้เลยเอาให้แน่เฮ็ดให้แน่จักสองสามพันอยากซื้อเลยตอนนี้ครับปุ้นทำมาแล้วเดี๋ยวก็ะเด็นจะนางกินครับปุ้นอย่านี้นล้วก็จะสั่งอันนี้เอิอน้นว่าเอิ้นน้ำเมี่ยงสิวะอันนี้นะฮะ นีคอ๋ออันนี้บอสไซซี่ไข่นี่ขายเทลี่ยก่อนหน้าไหนเทาก็คำหนึ่งห้าร้อยคำหนึ่งห้าร้อยอ๋อคำหนึ่งห้าร้อยเอาเอาจากสามพันนะมีื่องกเปลนเชียร์วัอีน แล้ววันนี้นมันไม่มีหลักพายเหมือนเดิมว่าบูมาถาังป่าญาสิได้หูมาบ่ได้กลับคืนใส่บ,บึงบ่ามังงาเต็มช่องตเต็มเสื้อเลยกินแล้วมข้าวจอกหนึ่งกีบุญแล้วแล้วเดี๋ยวนี้เราจะไปกินอยู่ตามปลาเดี๋ยวจะขี่รถล้ลอต่อไปนะเบิ่งบรรยา,าก,กาศแถวๆนี้ จะเห็นตัววิวจะเห็นวิวตัวเมืองโลกพรบาทน,นะ <S <S วันนี้หัาจะเป็นทางขึ้นไปวัดจอมเพชรบ็ได้ดินคงว่าได้ขึ้นไปแล้วที่เชื่อแล้วเนาะเชื่อที่ผ่านมาหันท์ไดินก็ขึ้นไป จะพาไปยางรอบังวัดลองคูนนะอันนี้ทางยางเข้าไปเดี๋ยวเาจะขี่รถเข้าไปแต่น,นี้บรรยากาศก็จะทักแบบนี้เลยครับจะมีต้นมะพร้าวต้นมะม่วงต้นไม่กินมากค่ะจางเนาะต้นมะทานต้นอย่างนี้ี่เป็นต้นมะทานรมเย็น ก็ไ่ได้เปิดให้าเข้าไปด้านในคือกันบัดนี้กันฮุบแ้มอยู่ด้านในก็ยังเป็นฮุบแ้มแบบแต่ก้อนคุณเลยได้เนี่ยฮุบแจมแต่กอนเป่านั บบมีกุฏิหลายหลายโอ้อยูบนดอนท่านข้าเจ้าก็ไปปลูกไม้ไผ่เราไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปอาศัยอยู่นาะดอนบ่อนีน้หาก็เห็นบานท่านจะเป็นปากน้ําคานเลยเป็นน้ําคานที่ไหลลงมาปองใส่น้ําของก็จะกลายเป็นน้ำสองสีบนนั้นข้านจ้าจะเป็นทาวัดเชียงทองนะ ขึ้นแต่านก็เป็นวัดเชียงทองเป็นแถวจุดใจกลางตัวเมืองหลวงพระบางหรือว่าเป็นแถวจุดใจกลางตัวเมืองมรดกโลกนะทุกคนเมืองมรดกโลก,โลกทแท้ๆนะแถวที่มันเป็นมนรดกใจกลางมรดกแท้ๆก็จะอยู่แถวนี้แหละอยู่แถววันป่ายแลมนี่เห็นไปทางเื้องหลวงพระบางนะเป็นไปนี้ก็เป็นวัดล่องคูนที่พาไปเบิ่งเมื่อกี้นี้ ขึ้นไปนี่อีกก็จะมีวัดธรรมมีวัดอ่าหาดเซี่ยวแล้วก็ขึ้นไปก็จะเป็นวัดอ่าอย่างวะมีอีกสองมีอีกสามวัดเนาะขึ้นไปนี่นะแต่ประดินคงไม่ได้ขึ้นไปแล้วทุกคนออเอแล้วฮันปัตดินมาแล้วก็พาเนี่ยอายยางวะยางโดยขี่รถเลาะขึ้นไปเทื่ยนึงแล้วนะถ้าผูใ้ใดอยากเห็นวัดต่างๆที่อ่าอยู่แถวนี้นะปะดตตนพทายไปแล้วเมื่อที่้วเมือ เมื่อเดือนไหนด้เมื่อปีที่แล้วเนาะปี2 0ง1เอนาะทุกคนก็ได้พายางเลาะเบิ้งทุกวัดเลยนะถ้าผู้่ใดอยากเห็นก็ไปตามเบิ้งวิดีโอที่่านมาได้เนาะทุกคนก็สำหรับวิดีโอนี้ปัดตานก็ขี่รถเลาะมาะสมบรรยากาศแถวบ้านเซียงแมนมาจนมาฮอดบัดร่องคูนแห่งนี้ก็น่าจะจบไปแต่เพียงเท่านี้ทุกคนขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิง้งเนาะวิดีโอนี้ก็บ่มีอย่างหลายปัดตนบ่มู้ว่าซิไปเลาะทางไหนแล้วมาลหลวงเขาบางหลายเชื้อเนาะความจริง,ลงหลวงเขาบางนี่มีสถานที่ท่องเที่ยว รายเลยเนาะสามารถยางเลาะเบิงตามตัวเมืองหลวงเขาบางขึ้นภูสีไปตัดกองสีด้วยว่าไปสถานที่ท่องเที่ยวอื่นก็มีหลายนะแต่ว่าปัตตานีมาหลายเชือแล้วแล้วก็ไปเลาะหลายเชือแล้วก็เลยบังววาจะไปเลาะใส่ <c oughs> ความจริงปัตตานีไปเลาะแล้วก็ถ่ายวีดีโอให้ทุกคนได้เบิงกันอีกก็ได้เพราะว่าหลายๆคนอาจจะยังประธนได้มาหลวงเขาบางนะแต่ว่าพุก่าความรู้สึกเว,เวลาได้ไปหลายเชือแล้วก็เลยว่าบุคคลอยากไปแล้วอันนี้นะเพราะว่ามาทีพดเนะ เดือนที่แล่ฮันปดับดบินก็มาหลวงพระบางเดือนนี้ก็มาอีกกันสิแล้วนะนะต่อไปโอกาสหน้าปดับดบินจะขี่รถจักรมาทางเหนืออีกแหละคิดว่านะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเลาะแถวเขตนอกออกไปแถวในเขตนอกในเมืองอย่างสินะ่นาะก็จะมาเลาะให้ละเอียดอีกทีเชิอหนึ่งเนาะสำหรับเชิอนี้ก็วันนี้จจว่าจะอยู่โรเงาระบางอีกจากคืนมาอยู่หลเงาระบางสองคืนแล้วหาก็ได้ออกมาเลาะมือนี่เดี๋ยวว่าสิไปข้าวเหนียว ฟาร์มสเตย์ของมูรุนไอ,อะไปติดตามเบิงงวิดีโอกันต่อๆไปด้วยสำหรับวิดีโอนี้ปาระดินจะลาไว้แต่เพียทนท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิงงคลิปของปาระดินเนะไว้พบกันวิดีโอต่อไปสบายดี